สัตว์มหัศจรรย์และอาชญากรรมของกรินเดลวัลด์ค่ะทุกคนอะไรไม่รู้แต่เราชอบ อืม อย่างเช่นนิโคลัส แฟลมเมลอ่ะทุกคนเราคิดว่าจะได้เห็นนิโคลัส แฟลมเมลหรอ แต่ละคนได้โจทย์ในการพิทักษ์สิ่งที่จะต้องพิทักษ์คนละอย่างแล้วกันอืมเราเรารู้สึกว่าตอนที่ควินนี่เลือกข้างอ่ะเจ็บปวดมากเรารู้สึกเจ็บปวดมากเรานะคะอยู่ด้วยกันคือสามประเทศเลยทุกคน เฮ้ยสำหรับใครที่ชอบสัตว์พิเศษก็คือแบบโคตรน่ารักน่ารักมากๆใครที่เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกับบุมบิมนักเขียนนามปากกา Big Fan Writer ในช่วงนักเขียนพาดูกันอีกแล้วนะคะและหนังที่บุมบิมจะมาพาดูในวันนี้ก็คือ Fantastic Beasts สอง สัตว์มหัศจรรย์และอาชญากรรมของกรินเดลวัลด์ค่ะทุกคน ก็สำหรับภาคสองนี้นะคะอยากจะบอกว่าเฮ้ยสนุกทุกคนคือเราอะเห็นทุกคนบอกว่ามันไม่สนุกแต่สำหรับเราเราสนุกมากและสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องย่อให้กับเพื่อนๆฟังนิดนึงก่อนที่จะไปเมาส์ความรู้สึกนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเมาส์กันยังไงก็ฝากทุกคนนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบิมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบิมเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเมาส์กันค่ะกดแล้วหรือยังเออถ้ากดแล้วไปเมาส์กันเลย ก็สำหรับเนื้อเรื่องย่อของภาคนี้นะคะทุกคนก็หลังจากภาคที่แล้วนะคะที่กรินเดลวัลด์นะคะถูกจับตัวไปนะคะก็จะเปิดฉากมาด้วยการที่แบบว่ากรินเดลวัลด์นะคะ ถูกส่งตัวไปที่คุกอื่นและก็มีการแบบว่า อ่า หลบหนีกันเกิดขึ้นนะคะกรินเดลวัลด์ก็เลยแบบเป็นอิสระนะคะทุกคนและในภาคนี้ขอเล่าแบบคร่าวๆเลยก็คือจะเป็นการแบ่งแยกนะคะการเลือกข้างแล้วแหละสำหรับภาคนี้นะ เพราะว่ากรินเดลวัลด์พอออกไปแล้วใช่ปะเขาก็เหมือนกับระดมพรรคพวกแล้วก็ เอ่อ เหมือนกับโน้มน้าวให้ทุกคนเลือกข้างนะคะสำหรับภาคนี้ว่า จะอยู่ข้างกระทรวงอยู่ข้าง เอ่อดัมเบิลดอร์หรืออยู่ข้างตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็รู้แล้วว่าดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวัลด์เนี่ยเป็นเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนและก็ มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแล้วก็เขาสองคนนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าจะต้องมาสู้กันในศึกสุดท้ายอืมก็เหมือนที่แบบประวัติของดัมเบิลดอร์เขียนเอาไว้เนาะ แต่ว่าในภาคนี้นะคะเขาก็จะมีความที่แบบว่าไปหาดัมเบิลดอร์กันแล้วก็แบบว่า ไปเกลี้ยกล่อมให้ดัมเบิลดอร์สู้กับกรินเดลวัลด์ดัมเบิลดอร์ก็บอกว่า เอ่อฉันกับเขาเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่น้องอีกอะไรเงี้ยฉันจะไม่สู้กับเขา ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทั้งสองคนสู้กันไม่ได้ก็คือสัญญาเลือดค่ะทุกคน เพราะว่า ดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวัลด์เนี่ยเคยทำสัญญาเลือดกันไว้ แล้วก็เหมือนกับว่าสัญญาเลือดเนี่ย มันเป็นสัญญาที่แบบว่า จะทำให้ทั้งสองคนต่อสู้กันไม่ได้ฆ่ากันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ และสำหรับภาคสองนี้นะคะ สำหรับตัวเรื่องหลักเนาะ ก็คือตัวนำเรื่องสคามันเดอร์นะคะ ในภาคนี้ก็คือ นิวนะคะถูกดัมเบิลดอร์เนี่ยแหละไหว้วานให้ไปที่ฝรั่งเศส ไปตามหาครีเดนซ์ เออ ซึ่งครีเดนเนี่ยก็คือเป็นเด็กหนุ่มที่มี เอ่อออคูลัสอยู่ในตัว ที่เป็นของภาคที่แล้วนั่นแหละ เออ แล้วก็ เขานึกว่าครีเดนตายไปแล้ว แต่ที่จริงครีเดนยังไม่ตาย แล้วก็กำลังซ่อนตัวอยู่ แล้วก็กำลังตามหาครอบครัวของตัวเองอยู่ และก็มันก็มีความแบบว่า เขาก็เล่าลือกันว่าที่จริงอะครีเดนเนี่ยเป็นเด็กชาย เป็นลูกชายของตระกูลเลสแตง ซึ่งแบบว่าหายตัวไปใน ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาสืบกันในภาคนี้ว่าที่จริงอะครีเดนอะเป็นชายของตระกูลเลสแตงจริงๆไหมอะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็จะพุ่งเป้าไปที่ครีเดนในภาคนี้ อืม ก็นิวส์สคามันเดอร์ก็ตามหาครีเดน แล้วก็ ทีน่าก็ตามหาครีเดนเหมือนกัน ซึ่งภาคนี้ครี ทีน่าก็กลับไปเป็นมือปราบมารแล้วเนาะ แล้วก็ตามหาครีเดนเหมือนกัน แล้วก็กรินเดลวัลด์ก็ตามหาครีเดนเหมือนกัน แต่ว่ากรินเดลวัลด์นี่จะเป็น feel แบบว่า ฉันจะให้ครีเดนมาหาฉันเองอะไรอย่างนี้ อืม แล้วครีเดนก็ตามหาครอบครัวตัวเองนะคะ ในภาคนี้ว่าตกลงฉันเป็นบุตรชายตระกูลเลสแตงจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าครีเดนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเด็กที่ เคยอยู่ในบ้านของตระกูลแบโบนมาก่อนเนาะเป็นแบบ บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่รู้ตัวตนที่จริงของเขา เขาก็อยากรู้อย่างเงี้ย แล้วในภาคนี้อยากจะบอกว่า เป็นภาคที่เหมือนสร้างขึ้นเพื่อ ตอบสนอง ความคิดถึง โลกเวทมนต์ของเหล่า แฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ เพราะว่าเราจะได้เห็นฮอกวอตส์เราจะได้เห็นฮอกวอตส์กลับไปเห็นฮอกวอตส์ ที่ในยุคก่อนที่จะเป็นแฮร์รี่ ชุดฮอกวอตส์เป็นยังไงอะไร ได้เห็นนากินี ทุกคนนากินีที่เป็นผู้หญิงสวย อยู่ในเหมือนคณะละครสัตว์อะไรเงี้ยเนาะที่แบบว่า ครีเดนซ์ไปหลบซ่อนตัวแล้วก็ไปเจอกับนากินีอะไรเงี้ย แล้วเราก็ยังข้องใจอยู่ว่านากินีเนี้ยคือนากินีตัวเดียวกับที่เป็นฮอครักของลอร์ดโวลเดอมอร์ไหมเนาะแต่ว่าเขาอะปัวไว้ว่านากินีในภาคเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็แบบกลายร่างเป็นงูได้แต่ว่าการกลายร่างของนากินีเนี่ยเหมือนกับว่าในท้ายที่สุดแล้วอะเธอจะไม่สามารถกลับมาเป็นคนได้อะ เออก็เลยรู้สึกว่า อาจจะเป็นนากินีคนเนี้ย ที่ตอนที่อยู่กับลอร์ดโวลเดอมอร์อาจจะเป็นตอนที่เธอ กลายเป็นงูไปแล้วหรือเปล่าตอนที่เธอแบบไม่ไม่ได้กลายกลับกลายมาเป็นคนแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบคนเดียวกันไหมนะแต่ว่าด้วยความที่บอกว่านากินีขึ้นมาแล้วก็แบบ เป็นข่าวแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคนแบบเฮ้ยกรี๊ดอะกรี๊ดอะบอกตรงเลยว่ากรี๊ดนะคะก็สำหรับภาคนี้ โดยรวมก็ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเนื้อเรื่องย่อ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละทุกคนพุ่งเป้าไปที่ครีเดนซ์เด็กครีเดนซ์แล้วก็เด็กครีเดนซ์ก็ตามหาครอบครัวแล้วตอนท้ายที่สุดของเรื่องก็มีความพีคอีกว่าที่จริงแล้วครีเดนซ์เป็นใครแต่เราก็แอบไม่เชื่อว่าเธอเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปตามดูในเรื่องว่าตกลงแล้วครีเดนซ์คือใครนะคะทุกคน ก็สำหรับในเรื่องย่อก็มีประมาณเท่านี้นะแต่เดี๋ยวเราไปเมาความรู้สึกกันต่อค่ะ ก็สำหรับความรู้สึกที่ได้ดู Fantastic Beasts ภาคสองนี้นะคะสัตว์มหัศจรรย์และอาชญากรรมของกรินเดลวัลด์นะคะอยากจะบอกว่า ทุกคนคือแบบ เอาความรู้สึกของตัวเองเลยนะไม่พาดพิงถึงใครนะคือทุกๆคนที่ ดูอ่ะที่เราไปอ่านคอมเมนต์อ่านรีวิวมาฟังรีวิวเรารู้สึกว่าทุกคนจะไม่ค่อยชอบภาคนี้เพราะว่า รู้สึกว่าเป็นภาคที่ไม่ไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเป็นภาคหลอกไปหลอกมาสลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า ครีเดนซ์เป็นใครกันแน่เป็นอันนั้นอันนี้หรือเปล่าแล้วก็ เปิดตัวละครใหม่เยอะแล้วก็มีความแบบ นั่นนู่นนี่อ่ะแล้วตอนสุดท้ายมาคือได้อะไรจากภาคนี้ไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เออหลอกไปหลอกมาแล้วก็มีความสูญเสียที่ไม่น่าจะสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็แอบแอบคิดเหมือนเหมือนทุกๆคนนะทุกคนแต่ ในในทางที่ทุกคนรีวิวเขาจะพูดในแนวทางที่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่สำหรับเราเราชอบมาก <laughs> เรารู้สึกว่าเราชอบมากเพราะว่าเราอ่ะชอบอะไรที่คาดเดาไม่ได้ อะไรที่แบบอาจจะใช่แต่ไม่ใช่อะไรเงี้ยเราชอบแล้วเราก็ชอบความที่เราได้กลับฮอกวอตส์ทุกคนเรา แค่เห็นฮอกวอตส์เราก็ดีใจแล้ว แค่เห็น คำว่านากินีเราก็ดีใจแล้วเรารู้สึกว่า มันมันเป็นภาคที่ดู อะไรไม่รู้แต่เราชอบ อืม เพราะว่าอย่างเช่นนิโคลัส แฟลมเมลอะทุกคนเราคิดว่าจะได้เห็นนิโคลัส แฟลมเมลหรอ เราได้ยินชื่อเขามาตั้งแต่แฮร์รี่ภาคแรกที่เป็นเจ้าของศิลาอาถรรพ์ แต่เราเพิ่งได้มาเห็นเขาตัวเป็นๆใน Fantastic Beasts แล้วเราก็แบบโอ้ยนี่คือนิโคลัส แฟลมเมลแล้วเราก็เห็นแบบว่าศิลาอาถรรพ์ถูกเก็บไว้ในตู้ในบ้านทุกคนแบบว่าตอนที่นิโคลัส แฟลมเมลบอกว่าหาหาหนังสืออะเปิดตู้มาแล้วหยิบหนังสือแล้วคือ ศิลาอาถรรพ์อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ครอบแก้วอะเป็นเป็นเป็นแก้วที่แบบครอบเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าศิลาอาถรรพ์เก็บไว้แบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะมีพลังอะไรแบบผนึกอยู่ก็ได้นะทุกคนแต่แบบเรารู้สึกว่าหืมศิลาอาถรรพ์นี่แบบหาตามหาได้ตามชั้นหนังสือทั่วไปเหรออะไรเงี้ยหาได้ตามตู้เก็บของทั่วไปเหรออย่างเงี้ยแล้วมีความว้าวนะทุกคนแล้วก็ เราชอบ ทุกๆสิ่งที่ออกมาในภาคนี้ แต่อย่างที่บอกว่าการสูญเสียที่ไม่จำเป็นเราก็แอบเสียดายตัวละครแบบอย่างลิซ่าเลสแตงเนี่ย ภาคเนี้ยเขาเปิดตัวธีซีอุสกับลีต้าเลสแตงออกมาแล้วปูเรื่องแน่นมาก คือธีซีอุสก็คือเป็นพี่ของนิวท์ สคามันเดอร์เนาะแบบเป็นวีรบุรุษสงครามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแตกต่างจากนิวมาก คือเป็นพี่ชายน้องชายที่แบบพี่ชายหล่อเท่ smart man handsome เป็นนักรบแต่น้องชายก็คือรักสัตว์ วิเศษอ่อนนุ่มสุภาพอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีความแตกต่างกันระหว่างพี่น้องแต่เขาก็ก็รักกันนะแต่แบบก็มีความสัมพันธ์ที่แบบแปลกๆนิดนึงอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออ ก็ก็น่ารักดีแล้วก็เปิดตัวปมเลสแตงมาใหญ่มากแล้วก็ จบด้วยการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออลิต้าก็ไม่น่าจะต้องสูญเสียเนาะแล้วก็แอบเสียดายแบบลิต้าน่าจะได้ไปภาคอื่นๆต่อเราไม่เราเราไม่อยากให้เธอจบจบแค่นี้อ่ะเออจริงๆเพราะว่าตัวละครแบบ ปูมาดีมากแต่เราก็เข้าใจนะเขาก็อาจจะทำให้เป็นดูเหมือนกับว่า ก็เหมือนภาคก่อนๆอะทุกคนแบบว่าอย่างเช่นภาคที่สองห้องแห่งความลับแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ปะพอภาคสามมาก็ไม่เห็นจะพูดถึงภาคห้องแห่งความลับอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็น feel ประมาณนั้นก็คือภาคนี้ก็คือชงตระกูลเลสแตงแบบเต็มๆเลยไม่ว่าจะครีเดนตามหา เอ่อครอบครัวว่าเป็นครอบครัวตระกูลเลสแตงจริงหรือเปล่าหรือแบบลีต้าก็ปมน้องชายอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาปูแบบเต็มเรื่องแต่แบบว่า อย่างที่ทุกคนบอกมันก็แอบแบบ มีมีอะไรหลายอย่าง นั่นนู่นนี่แบบนิดๆหน่อยๆแบบ แล้วก็ความสูญเสียหรือการเสียสละหรือการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เขาก็ทำออกมาได้แบบ จะว่าดีก็ดีนะจะว่าถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบ อย่างเช่นตอนที่เลสแตงเสียสละตัวเองเพื่อสองหนุ่มใช่ปะ ทุกคนก็บอกว่า แทนที่จะจบที่ลิต้าแบบเสียสละแล้วก็จบ เพื่อที่จะให้ลิต้าเป็นฮีโร่ของภาคนี้เลย แต่ก็ยังให้ เอ่อ นิโคลัสแฟมเมลมาช่วยอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนแย่งซีนกันอะไรเงี้ย ก็แย่งซีนจริง แต่แบบเราก็คิดว่ามันมันก็เป็นไปได้อะเออทุกคนมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอย่างลิต้าเขาก็เสียสละเพื่อคนที่รักทั้งสองคน ก็ก็โอเคแล้ว ส่วนนิโคลัสแฟมเมลก็คือ เขาไม่ได้สู้มานานเขาเขาจะต้องช่วยเขาก็ต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่า แต่ละคนได้โจทย์ในการพิทักษ์สิ่งที่จะต้องพิทักษ์คนละอย่างแล้วกันเราจะไม่แบบว่าเออนิโคลัสมาแย่งซีนลิต้านะหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ได้คิดแบบนั้น เรารู้สึกว่าสิ่งที่ คนคนหนึ่งอยากปกป้องอ่ะมันก็มีไม่เหมือนกันอย่างลิต้าแค่อยากปกป้องสองหนุ่มเท่านั้นเลย รักสองหนุ่มอะส่วนนิโคลัสแฟมเมลก็คือ อ่ะฉันจะต้องต้องสู้แล้วนะเพราะว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องช่วยทุกคนก็ต้องช่วยอะไรเงี้ยถึงแม้ฉันจะแก่มากๆแล้วถึงแม้แบบแค่จับมือฉันก็ดังโอ๊ยแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมีเหตุผลของตัวมันเองอะทุกคน เออแล้วฉากที่เรารู้สึกว่าเราแบบเสียน้ำตามากๆเลยก็คือฉากเลือกข้างเรารู้สึกว่าตอนที่ควินนี่เลือกข้างอะเจ็บปวดมากเรารู้สึกเจ็บปวดมาก เรารู้สึกแบบเอ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ เออเจ็บปวดมากจริงๆแต่แบบ เราเราก็ชอบการดำเนินเรื่องของภาคนี้นะเพราะว่าตอนจบอะ มันคือการสูญเสียไม่ว่าจะสูญเสียชีวิตหรือสูญเสียที่แบบเลือกข้างไปถูกพัดภาคไปในหลายๆคนอย่างเช่นครีเดนก็แบบ เลือกที่จะไปหรือทิ้งนากินีไว้อะทั้งๆที่แบบ อยู่ด้วยกันมาตั้งเท่าไหร่ อย่าง ควินนี่ก็เลือกที่จะไปอยู่ข้างนู้นเพราะว่า อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งเธอไม่ได้แบบทิ้งเพราะไม่รักเจคอบนะแต่เธอแค่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันคือ ภาคแห่งการเลือกข้างก็คือภาคอาชญากรรมของกรินเดลวัลด์อย่างแท้จริงค่ะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะมองแบบหลายๆมุมนะจะได้เข้าใจหนังเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าชอบไม่ชอบยังไงก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะทุกคนเราเราเราจะไม่แตะต้องนะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนชอบอะไรแบบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดู Fantastic Beasts ภาคสองนะคะทุกคนก็ไปตามดูกันได้นะคะอยากจะบอกว่าสนุกมากและหนังเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เราหายคิดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ไปได้จริงๆค่ะ ใครที่เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ห้ามพลาดเลยค่ะ และสำหรับภาคนี้นะคะทุกคนเรานะคะอยู่ด้วยกันคือสามประเทศเลยทุกคนคือเปิดมาใช่ปะก็ถ่ายที่นิวยอร์กที่อเมริกาแล้วก็โผล่ไปที่ลอนดอนที่นิวส์คาร์แมนเดอร์อยู่บ้านของนิวส์อะไรอย่างนี้แล้วก็ในภาคนี้เราก็จะไปผจญภัยกันที่ฝรั่งเศสค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแบบว่าโอ้ภาคนี้เราได้ท่องเที่ยวไปกับ Fantastic Beasts ทั้งสามประเทศเลยค่ะแล้วแต่ละประเทศก็คือมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันเนาะแบบพอก็คือแบบดูเพลินมากทุกคนดูเพลินมากจริงๆนะคะแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องบ้านนิวส์คาร์แมนเดอร์นิดนึงก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่า บ้านนิวอ่ะคือแบบว่าโอ้โหหลังจากที่เราได้เห็นกระเป๋าของนิวส์คาร์แมนเดอร์ที่แบบว่าเต็มไปด้วยสัตว์วิเศษแล้วเนาะบ้านนิวก็เต็มไปด้วยสัตว์วิเศษเหมือนกันค่ะทุกคนแล้วก็แบบมีพี่เลี้ยงที่คอยแบบไว้คอยให้อาหารนี่เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะทุกคนแล้วตอนที่แบบเปิดฉากมาที่บ้านนิวอ่ะก็คือเราอ่ะจะได้เจอพวกน้องนิฟเฟลอร์ที่เราชอบที่เรารักด้วยแล้วตอนภาคแรกเราก็เห็นนิวนิฟเฟลอร์ตัวเดียวตัวเดียวก็คือโซนมากแล้วแต่ภาคนี้มีหลายตัวค่ะทุกคนมีตัวแบบกระปุกกระปิกเล็กๆโผล่มาเป็นแบบเป็นลูกเป็นอะไรอย่างงี้เนาะคือน่ารักมากแบบโอ้โหแบบ เฮ้ยสำหรับใครที่ชอบสัตว์พิเศษก็คือแบบโคตรน่ารักน่ารักมากๆและภายในภาคนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่น้องนิฟเฟลอร์เท่านั้นน้องโบว์ทรัคเกิ้ลก็ยังอยู่น้องหลายๆตัวก็ยังอยู่แล้วก็มีสัตว์ใหม่ออกมาด้วยเช่นตัวโซหูทุกคน ตัวซูหูเนี่ยแบบเหมือนกับว่าเป็น สัตว์สัตว์ที่แบบเป็นของจีนๆเนาะที่อยู่ในคณะละครสัตว์แล้วก็หลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่า เป็นตัวเด่นของภาคนี้ตอนแรกเราคิดว่าตัวที่อยู่ที่ใต้น้ำมาที่บ้านนิวอ่ะจะเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ของภาคนี้เลยแต่แบบไม่ใช่ทุกคนมาแป๊บเดียวให้เราแบบวือหวาวือหวาแล้วก็หายไปแต่ไม่รู้นะว่าภาคอื่นจะมาไหมน่าจะมานะทุกคนแต่ว่าสำหรับภาคนี้ก็คือตัวซูโฮเป็นแบบเออ the best เลยเพราะว่าแบบตัวเนี้ยแบบเป็น สัตว์ที่สามารถแบบว่าสามารถวิ่งแบบข้ามเมืองได้เลยอะไรเงี้ยแบบเหมือนเหมือนวาร์ปได้อะอารมณ์ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยประมาณวาร์ปได้อะทุกคนแบบเออแล้วก็เท่แล้วก็มีความน่ารักแบบว่าใช้อีตัวแบบดิ้ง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 อะที่แบบเหมือนล่อแมวอะล่อน้องแล้วก็แบบเอาโยนใส่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบน่ารักมากแล้วก็หางสวยมากทุกคนชอบมาก และสำหรับความสัมพันธ์ของตัวละครในภาคนี้นะคะอยากจะบอกว่าเออมีความ เน้นเรื่องความสัมพันธ์มากเหมือนกันอย่างเช่นควินนี่กับเอ่อเจคอบควินนี่ก็เหมือนกับอยากแต่งงานกับเจคอบเจคอบก็อยากแต่งงานกับควินนี่นั่นแหละแต่แบบก็รู้ไงว่ามักเกิลหรือโนแมสเนี่ยคนที่ไม่มีเวทมนต์แต่งงานกับผู้ที่มีเวทมนต์ไม่ได้แล้วก็เอ่อด้วยความที่เป็นห่วงกลัวว่าควินนี่อ่ะจะถูกจับอะไรอย่างนี้ก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากแต่งงานแต่ควินนี่ก็คือแบบรักรักเขามากแล้วอยากแต่งงานมากก็มีความแบบว่าโรยยาเสน่ห์ใส่เจคอบแล้วก็แบบมาที่ลอนดอนกันจะมาแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบมันมันไม่สมควรทำแบบนั้นเรารู้แหละว่าเจคอบรักควินนี่มากเหมือนกันแต่ด้วยความเป็นห่วงไงก็เลยแบบไม่อยากแต่แบบความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์กับนิวส์คาร์แมนเดอร์กับทีน่าด้วยทีน่าก็เข้าใจผิดว่านิวจะแต่งงานกับริต้าเลสแตงแต่ที่จริงแล้วริต้าเลสแตงจะแต่งงานกับธีซีอุสอะไรเงี้ยมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่วุ่นวายกันนิดนึงแล้วก็ด้วยความที่นิวส์คาร์แมนเดอร์กับริต้าเลสแตงเหมือนกับเคยสนิทกันตอนที่อยู่ฮอกวอตส์เนาะเป็นคนที่ เหมือนกับริต้าเลสแตงก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีคนชอบส่วนนิวส์คาร์แมนเดอร์ก็เป็นคนที่แบบชอบอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าไม่ชอบสุงสิงกับคนอื่นก็แบบสองคนนี้ก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่านิวอ่ะชอบลิต้ามาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่าลิต้าเลือกธีซีอุสไงอืมน้องนิวก็อกหักอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบน้องนิวก็แบบ ก็ก็ก็เข้าใจแล้วก็ตอนนี้น้องก็คือ in love กับทีน่าแล้วก็จะมีความมุ้งมิ้งกันตอนแบบไปปฏิบัติภารกิจอะไรอย่างงี้ทุกคน แล้วถ้าใครยังไม่เคยดูนะ มันจะมีฉากหนึ่งที่นิวบอกว่าตาของทีน่าเหมือนสลาแมนเดอร์แบบน่ารักมากคือประโยคเด็ดมากเราเราปลื้มเราปลื้มประโยคนี้มากๆมากๆคือแบบว่านิวอ่ะแบบเป็นคนรักษาใช่ป่ะแล้วก็เห็นหน้าทีน่าแล้วแบบว่า เห็นตาทีน่าแล้วบอกว่าตาคุณอ่ะเหมือนแบบสลาแมนเดอร์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจคอบก็เหมือนกับว่าเคยย้ำกับ นิวไว้ว่าไอ้อย่าพูดแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอทีน่าก็บอกว่าคิดถึงก็พออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปบอกนะว่าตาเหมือนซาลาแมนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมีความแบบเพื่อนกันนะเนาะเออ แต่ว่าทีน่ากับนิวส์ก็คือแบบเป็นคนที่ ก็เข้ากันนะเนาะแบบว่า น่ารักอะมันเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยชอบความสัมพันธ์ของสองคนนี้มากๆชอบความสัมพันธ์ของทุกคู่อืมย้ำเลยว่าทุกคู่สำหรับภาคนี้ความสัมพันธ์ก็คือแบบ เออดีงามอ่ะทุกคนไม่เว้นแม้แต่แบบดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวัลด์ก็แบบโอ้อะไรอย่างเงี้ยแบบ ฉันรักเขาฉันมีความสัมพันธ์ที่แบบ มากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่น้องอ่ะก็คิดกันเอาเองนะทุกคนยังไงนะคะถ้าใครดูจนมาถึงตอนนี้แล้วก็ชอบคลิปของบูมบีมนะคะก็ฝากทุกคนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบีมด้วยนะคะเราจะได้มาเมากันแบบนี้บ่อยๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะและเดี๋ยวมาเมาภาคสามกันค่ะทุกคนแต่ที่บอกไม่รู้ว่าคลิปจะมาเมื่อไหร่นะคะก็ ก็จะพยายามตัดต่อให้เร็วที่สุดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบูมบีมขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้กับบูมบีมด้วยนะคะ